การประดิษฐ์ผลิตเรือไม้พื้นบ้านจำลองเป็นสิ่งที่พิพัฒน์ รื่นสาดผู้นำกลุ่มเยาวชนต่อเรือจำลองพระนครศรีอยุธยาค้นพบงานที่รักและยืนหยัดสานฝันให้เป็นจริงท่ามกลางเสียงคัดค้านจากทางบ้านที่อยากให้รับราชการเพราะเป็นอาชีพที่มั่นคง
พอตอกลายตรงนี้มันจะหัก ความยาก เลยก็ต้องต่ออย่างเงี้ยตีน
จึงแอบประดิษฐ์เรือใต้ต้นไม้ก่อนซ่อนผลงานไว้ใต้เตียงจากเรือป๊าบหรือเรือแตะเรือลำแรกในชีวิตที่ผลิตได้สำเร็จตั้งแต่อายุ สิบห้า หลังเข้าร่วมอบรมช่วงปิดเทอม
ผมเป็นเด็กคนเดียวแต่ผมทำเสร็จแต่คนอื่นทำไม่เสร็จ
เนรมิตท่อนไม้สักสู่เรือจำลองพื้นบ้านหาดูยากนับหมื่นลำเรือลำน้อยจึงพาชีวิตล่องถึงฝั่งฝันทั้งยังสร้างรายได้เลี้ยงตัวสุดท้ายครอบครัวต้องยอมแพ้ให้กับความมุมานะหลังพิสูจน์ให้เห็นถึงความตั้งใจหากสิ่งที่ประทับใจกว่าคือการอนุรักษ์ความเป็นไทยผ่านงานฝีมือ
ใจรักครับคือใครใครพูดอะไรใครอะไรไม่ก็ไม่ฟังครับ แล้วมันเผอิญมันมันมันพอมีรายได้คือผมก็ภูมิภูมิใจในตัวผมด้วยนะแล้วก็คือทางอย่างอย่างอย่างป้าเนี่ย เขาก็ตอนนี้เขาเห็นดีด้วยแล้วไง <laughs> จากที่ผมว่าทำงานอยู่โคนต้นไม้อะครับมีเครื่องมือหลักๆคัตเตอร์กับหินเจีย เลื่อยฉลุมือ
ถอดแบบย่อสัดส่วนอย่างสมจริงด้วยความชำนาญก่อนนำไม้สักท่อนแซะแกะเจียสลักลายตัดชิ้นไม้ประกอบตกแต่งเรือสำเภานำโชคความประณีตทุกชิ้นส่วนงดงามเป็นที่เลื่องลือในสายตาต่างชาติโดยเฉพาะเรือพระราชพิธีอาทิสุพรรณหงษ์และนารายณ์ทรงสุบรรณสิ่งที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์กว่าผู้ผลิตรายอื่นคือ
ยังไม่มีโอกาส
เน้นเรือพื้นบ้านไทยโบราณหายากแม้บางลำไม่พบเห็นในปัจจุบัน
อนาคตมัน ก็น่าจะสูญหายนะถ้าถ้าถ้าไม่ทำตรงนี้ไว้เพราะว่าถ้าจะไปเก็บเรือจริงไม้ก็ไม่มีให้ ทำได้แล้วไม้ทุงใหญ่ๆ แล้ววางเรือลำหนึ่งสองสองตันสามตันนี่คือไม่สามารถหาไม้ได้แล้วครับปัจจุบันนี้เรือจริงอ่ะมันบางแบบบางบางลำมันไม่มีให้เห็นแล้ว มันจะเห็นได้ก็แค่เป็นภาพถ่ายภาพรูปวาดแค่นั้นนะครับ แต่ผมก็ก็ใจก็คิดคิดอนุรักษ์ไว้แต่ก็คือเดิมอะผมผมทำครบเก็บทุกหมดอะทั้งหมดอะ แต่ก็มีลูกค้า มาหิ้วไปหมด
รู้ตัวตนชัดเจนว่ารักในสิ่งที่ทำเห็นแสงสว่างในเส้นทางก่อนคนอื่นจึงเดินหน้าสานต่อวัฒนธรรมไทยหนึ่งสมองสองมือที่พัฒนางานให้แตกต่างพร้อมต่อยอดองค์ความรู้สู่คนรุ่นใหม่สอนอบรมผลิตเรือจำลองระยะสั้นการแบ่งปันหากมีผู้เรียนเพียงหนึ่งคนที่นำเคล็ดวิชาไปใช้ประกอบอาชีพก็ถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว